มีรายได้เดือนละอ่ะเป็นแสนหรือเป็นล้านชีวิตมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเรามีความเชื่อว่าศักยภาพเรามีเท่านั้น คนเราจะลงมือทำในสิ่งที่เราเชื่อ เคยมีคำกล่าวอยู่คำกล่าวหนึ่งของผู้รู้กล่าวว่าถ้าเราจะลงมือทำสิ่งใดเนี่ยเราจะทำในสิ่งที่เรามีความเชื่ออย่างนั้นนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าเรามีความเชื่อเรื่องง่ายๆคือเรื่องบูชาพญานาคนะฮะเราก็จะเดินทางไปไหว้ท่านนะครับเราก็จะบวงสรวงท่านแล้วก็นำท่านกลับมาสักการะบูชาเพราะเราเชื่อว่า ถ้าบูชาท่านแล้วเราจะโชคดีมีความสุขและชีวิตเราจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จมากขึ้นใช่ไหมครับอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างความเชื่อนะครับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถ้าเรามีความเชื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นนะฮะจากการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ให้มีรายได้เดือนหนึ่งเป็นแสนหรือมากกว่านั้นนะครับเราก็จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ปรับ วิธีการทำพัฒนาการทำไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เราได้รับในสิ่งที่เราเชื่อนะครับอย่างเช่นถ้าเราอยากรายได้เดือนละแสนกว่าบาทเราก็ต้องหาวิธีทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการประจำเพื่อให้เรามีรายได้มากกว่านั้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรา ก้าวไปข้างหน้าหรือว่ายังอยู่กับที่นะครับหรือบางคนเนี่ยไม่เชื่อเลยว่าชีวิตตัวเองจะสามารถทำอะไรนอกกรอบได้ไม่เชื่อเลยว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถที่จะมีรายได้เดือนละอ่ะเป็นแสนหรือเป็นล้านได้นะฮะเราพอเราไม่เชื่อเราก็จะไม่ลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะครับเราก็อยู่ในคอมฟอร์ตโซนของเรานะครับเพราะรู้สึกว่า ชีวิตมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะเรามีความเชื่อว่าศักยภาพเรามีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อนะฮะจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ความเชื่อเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างความเชื่อใหม่ๆได้โดยการพาตัวเองนะฮะออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆออกไปอยู่กับผู้คนที่มีความเชื่อใหม่ๆพลังงานใหม่ๆพอเราอยู่กับใครที่มีความเชื่อ ที่ดีกว่าเรานะครับเราก็จะค่อยๆซึมซับพลังงานเหล่านั้นแล้วเราก็มาปรับความเชื่อของเราเองนะฮะถ้าเราอยู่กับคนที่เขามีรายได้หลักหลายแสนหรือเป็นล้านต่อเดือนเราก็จะมีเริ่มมีความเชื่อว่าเราเองเราก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับความเชื่อของพวกเราทุกคนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนความเชื่อตัวเองได้นะครับ เป็นความรู้ดีๆนะครับเป็นแนวคิดดีๆใครที่อยากจะติดตามแนวคิดดีๆแบบนี้ได้นะครับติดตามได้ในช่องสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่านะครับหรือนะครับ TikTok นะฮะโค้ชโจสอนพูลวิลล่าหรือนะครับอ่า YouTube ช่องเดียวกันนะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ